โทษดิ ตาย ตายคนนี้ตาย
Today I'm a bad กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง
ตาย
AP อยู่ที่ข้อมือมึงเลือกขอตังค์แม่แล้วก็พ่อมึงฟังแล้วจำไว้มาฟ้ากำลังครอบงำกูทำเพลงแบบไหนมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงนั้นอยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอะอะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นเรื่องก็รู้เรื่องที่มึงท่อดัง Today I'm a bad กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูทำเพลงแบบไหนมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงนั้นอยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอะอะเหี้ยไรมันก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็รู้เรื่องที่มึงท่อดัง
ตาย
Yeah Style from zero พวกกูเคยเป็นเพลิกไม่เติมกันครั้งละนิดหรอก2 ปีที่แล้วกูก็ทำไม่ดูไปคู but I'm a split ก่อน MIE ในแบ็กกูไม่มี
ตายตายตรงกลางตายเยอะตรงกลางตายเยอะ
strap 'cause I'm a dick น้องช่วยไม่บอกว่าไรไม่ดียัดแม่แค่ตัดมันทิ้งเนาะ
ตรงกลางตาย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  ตาย
I know what I am.
ตรงกลางเขาตาย เยอะมากเพื่อน
24K locked up in the bag. Smoke up top pop stuck with my gang.
ตายสองตรงนี้ตายสอง
แม่งกูต้องได้เงินล้านแม่งก็แบรนด์ปัญหาเรียกเข้ามาแค่
ตายอีกตายอีกตายอีก
hand it ผ่านเฮียเรื่องมาเยอะแยะมาก็ plan it กูไม่แค่คณิต
เลยตายเลย
say fuck mathematics fuck เคมี I don't fuck with the static yeah.
ไปลี
สิ่งที่ทำคาดหวังมานานนะธรรมดาเป็นหมัดแรก แต่ว่าสิ่งที่กูจะวาดฝันมานานคือเอาเงินหลักล้านไปกราบแม่ ชีวิตกูได้ลิ้มได้ลองรสชาติสนองมันกับแกล้มต้องมาคอยเตือนตัวเองในทุกวันว่ากูจะทำมันเพื่อใครเป็นอย่างแรก Today I'm a bad กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูทำเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่ามึงนี่อยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอะอะเหี้ยไรมันก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็รู้เรื่องที่มึงท่อดัง
โอ้โห